Future เนี่ยแน่นอนทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะว่า future เนี่ยก็จะแปลว่าอนาคตถูกไหมลูกอ่ะอนาคตนะคะ future ก็คืออนาคตนะคะ ส่วน tense tense คืออะไร tense ก็คือช่วงเวลา เพราะฉะนั้น future simple tense simple เนี่ยแปลว่าทั่วๆไปอืมอะไรที่มันแบบไม่ลงรายละเอียดไม่ลงแบบ detail มาก ไม่ต้องตอบว่าเป็น continuous เป็น perfect หรือเป็นอะไร เราก็จะปัดมารวมอยู่ในกลุ่มของ simple ทั้งหมดนะคะ อยู่ในกลุ่มของ simple ทั้งหมดอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดู ไทม์ไลน์เวลากันนิดหนึ่งลูก ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ในส่วนของ future simple เนี่ย เราจะมี สอง โครงสร้างด้วยกันลูก ก็คือโครงสร้างแรกก็จะเป็นที่เราเห็นอยู่นะคะหนึ่งประธานตามด้วย will นะคะ และโครงสร้างที่สองลูกตามด้วย is am are แล้วก็ going to นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยแจ้งไว้ตั้งแต่แรกเลยนะคะ โดยหนูจะเห็นว่า future sim future simple เนี่ยจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดกับอนาคตนะคะ เราจะใช้พูดถึงอนาคตแน่นอน เพราะว่าชื่อ tense ก็บอกอยู่แล้วเนาะว่ามันเป็น future นะคะ แต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงลูกว่า เราจะใช้กับเหตุการณ์แบบไหนบ้างนะคะ ใช้กับเหตุการณ์แบบไหนบ้างลูก ต้องบอกว่าในเมื่อมันมีสอง tense นะลูก มันมีสองไม่ไม่ใช่มันมีสอง tense มันมี tense เดียวแต่มันมีสองโครงสร้างใช่ไหมงั้นพี่ขอแยกตามโครงสร้างเลยก็แล้วกันนะคะ โดยจริง ๆ แล้วเนี่ย การใช้ tense ตรงนี้มันก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดในอนาคตทั้งคู่ลูก เหตุการณ์ที่เกิด ขึ้นในอนาคตนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคตนะคะ แล้วถามว่าความต่างคืออะไรนะคะ ในเมื่อมันอนาคตทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะหนึ่งนะคะ เราจะพูดถึง will ก่อนลูก will will เนี่ยจะใช้กับเหตุการณ์ในอนาคต เหตุการณ์ในอนาคต ที่จะเกิดแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ feel แบบไม่ชัวร์อ่านนะยังไม่ชัวร์ค่ะ ยังไม่ชัวร์นะคะ หรือว่าเป็นสิ่งที่เราแบบคิดเอาตอนนั้นอะเอาแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ก่อน แต่ถ้าเป็นอีกเจ้าหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นเจ้าของ be going to be going to เนี่ยคือเขายาวกว่าเห็นไหมยาวกว่าหมายถึงประโยคเนี่ยมันยาวกว่า เพราะฉะนั้นกับของเขาเนี่ยจะใช้กับเหตุการณ์นะคะ ที่ จะเกิด แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้หากเทียบในกรณีของ will กับ going to แค่ สอง อันนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมันมีมันมีคู่แข่งอื่นมารวมกันอีกมันจะเกิดขึ้นต่างกัน แต่ว่าทั้งสองอย่างเนี่ยเกิดขึ้นในอนาคตทั้งคู่ลูก แต่จะมีอนาคตแบบชัวร์ๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับอนาคตแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอเค อ่ะ ทีนี้ ทีนี้ อันนี้เข้าใจคอนเซปต์รวมแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราจะลงไปดูโครงสร้างนะคะ โครงสร้างประโยคของ Future Simple นะคะ ของอนาคต ทั้งสองแบบ แบบแรก แบบที่หนึ่ง คือใช้ will ความชัวร์แบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ไม่ได้วางแผนมาก่อน ไม่ได้เตรียมการอะไรมาก่อนนะคะ อันแรกเลยลูก she ไม่ใช่ she ประธานตามด้วย will นะคะ will เป็น modal verb ที่ใช้บอกความเป็นอนาคตอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วย verb infinitive verb infinitive คืออะไร inf คือ verb infinitive คือกริยาที่ไม่เติมอะไรเลยนะคะ เป็นรูป origi นะคะ เป็นรูป original นะคะ โครงสร้างนี้ก็จะเป็นโครงสร้างของประโยคบอกเล่า อ่ะ เป็นโครงสร้างของประโยคบอกเล่านะคะ ทีนี้พอเป็นประโยคปฏิเสธทำยังไง ประโยคปฏิเสธก็คือเอา will not มารวมกัน ซึ่งก็จะได้เป็นรูปย่อคำว่า won't นั่นเองนะคะ won't อันนี้ก็จะเป็นประโยคปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธนะคะ she will not ไม่ใช่ she will not ประธาน will not แล้วก็ won't นะคะ ส่วนถ้าอยากได้เป็นประโยคเป็นประโยคคำถามก็ ถ้ามี ดับเบิลยู เอช ก็เอา ดับเบิลยู เอช ไว้หน้าสุดลูก แต่ถ้าเกิดไม่มี ดับเบิลยู เอช ก็ใช้ will ขึ้นต้นประโยคได้เลยนะคะ ตามด้วยประธานแล้วก็ verb infinitive นะคะ เราก็จะได้ประโยคคำถามมาอืมนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ โอเค ต่อไปลูก อันที่สอง อันที่สองเนี่ยจะเป็นโครงสร้างของ is am are going to หมายความว่าหนูจะต้อง pick up ก็คือเลือกอันใดอันหนึ่ง ดูประธานก่อนแล้วค่อยเลือก is am are ให้ถูกต้องนะคะ ตามด้วย going to แล้วหลังจากนั้นหลัง going to ก็เป็น verb infinitive เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประโยคบอกเล่า is am are going to ก่อนแล้ว verb infinitive นะคะ หรือถ้าเป็นปฏิเสธก็ is am are เนี่ยมารวมกับ not ได้เลยนะคะ is not am not are not ก็คือ aren't นะคะ aren't เดี๋ยวนะ อันนี้จะเป็นประโยค ปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธเนาะเขามีคำว่าอะไร มีคำว่า not อยู่ด้วย not not แล้วก็ not ต่อไป ดับเบิลยู เอช ขึ้นต้นแล้วก็ is am are แบบนี้ ประโยคคำถาม เป็นต้นนะคะ เป็นต้นประมาณนี้นะคะ อ่ะโอเค ตรงนี้จดเอาไว้ลูกถ้าเกิดมองไม่เห็น อ่ะจดเอาไว้นะคะ จดเอาไว้ เพราะฉะนั้นโครงสร้างมันก็จะมีประมาณนี้ลูกทีนี้ถามว่า สิ่งที่เราจะต้องไปรู้หลังจากนี้ก็คือเราจะต้องไปรู้อะไร เราจะต้องไปรู้ในส่วนของ will ถูกปะ will ที่มัน versus หรือสู้กันกับอะไร be going to เราจะต้องไปแยกให้ชัดเจนหรือเห็นภาพให้ชัดเจนว่า แล้วตกลง will มันใช้ในกรณีไหนบ้าง going to be going to is am are going to ใช้ในกรณีไหนบ้างนะคะ อันนี้แหละคือสิ่งที่หนูต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนนะคะ
อ่าและใครที่ชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดแอดไลน์สถาบัน เพื่อไม่ให้พลาดความรู้ดีๆแบบนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย